สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดราชบพิธค่ะ เรามาทำอะไรกันคะแป้ง
วันนี้นะคะก็เป็นพิธีของงานแต่งงานนะคะของบอสของพวกเรานะคะก็คือคุณภาสกรนะคะกังวานชาญสิริกับครูหมูนะคะอภิสดาลัมมสุดนะคะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ บรรยากาศในงานวันนี้ก็ร่มรื่นนะคะร่มรื่นดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ปิดกล้องหน่อยปิดกล้องหน่อย ปิดกล้องหน่อย
ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ คนอีกเป็นล้านหากันยังไม่เจอ แต่ฉันจึงโชคดีที่ได้มีเธอข้างๆกัน
ก็ตื่นเต้นครับ แต่งงานครั้งแรก ก็ทำให้ดีที่สุดครับผม ไม่เคยเขินขนาดนี้ในชีวิตเลยครับ การแต่งงานทำให้รู้ว่า คำว่าอายเป็นยังไงครับ
เคยเมื่อมองดูแสงไฟเพียงลำพัง เคยหมดความหวังจะได้เจอใคร ที่ทำให้รักฉันมีความหมาย แต่วันเวลาก็พาให้โลกวนไป จนฉันได้พบเธอ เคยติดในความเหงาที่มันบังตา เคยออกตามหารักที่จริงใจ และบทสุดท้ายต้องเหงาต่อไป แต่เธอเข้ามาทำให้ฉันได้เข้าใจ ว่าที่ฉันเฝ้ารอคือรอชีวิตพัดเธอมา ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ คนอีกเป็นล้านหากันยังไม่เจอ แต่ฉันช่างโชคดีที่ได้มีเธอข้างๆกัน ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ ดาวจะหมดฟ้า โลกจะเป็นยังไง จะตั้งใจรักเธอเรื่อยไป ให้สมกับรักที่เธอนั้นให้มา
เธอทำให้โลกของฉัน นั้น ไม่เหมือนเก่า เธอทำให้วันเงาเงามันมีความหมายมากขึ้นมา เหมือนวันเวลา ที่มีน้ำตา ได้ผ่านไปแล้ว
ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ คนอีกเป็นล้านหากันยังไม่เจอ แต่ฉันช่างโชคดีที่ได้มีเธอข้างๆกัน
แม่ขออวยพรให้ลูกทั้งสอง ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข และก็มีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในที่การงานการเงิน และก็เฮงเฮงรวยๆตลอดกาลนะลูกนะ
ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ ดาวจะหมดฟ้า โลกจะเป็นยังไง จะตั้งใจรักเธอเรื่อยไป ให้สมกับรักที่เธอนั้นให้มา ให้สมกับรักที่เธอนั้นให้ฉัน
Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดจ้า